จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ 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 เฮ้ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเจินนะคะก็มีกิจกรรมเสริมประสบการณ์เกี่ยวกับหน่วยตัวเรานะคะ มาให้เด็กๆเรียนรู้กันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าร่างกายของเรามีอวัยวะอะไรบ้าง และมีหน้าที่อย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
น้องๆรู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆเรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆอยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
กิจกรรมในวันนี้นะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วถ่ายคลิปเต้นประกอบเพลง จับไวๆนะคะ ตามที่คุณครูนำมาให้ชมนะคะ แล้วถ่ายคลิปส่งมาให้ครูดูในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ครูจะลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย